OECD Organization for Economic Cooperation and Development เป็น องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาล่าสุดก็คือมีมติเอกฉันท์ 38 ชาตินะคะ OECD รับไทยสู่กระบวนการเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ผลงานสมัยรัฐบาลลุงตู่แล้วก็ผลิดอกออกผล OECD ก่อตั้งมา 62 ปี มีสมาชิกทั้งหมด 38 ประเทศ และ ส่วนใหญ่รวยจ้า สรุปว่าเราได้จัดอยู่ในกลุ่มของประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันขอบคุณรัฐบาลลุงตู่ค่ะ